Ooh yeah. Ooh yeah, yeah. Alright. Ooh, and I know it's been done before, but we're gonna do it better. Have 'em asking for more. This might not last, so let it soak in. Let it soak in. If you don't want it to end, then you got to let it begin. Don't think about it, leave it all behind. Tonight the grass is greener on your side. This could be the best night of our
เรามีโปรเจกต์ใหม่บิม เราจะถ่ายคลิปใหม่ไว้บิม เราจะถ่ายคลิปอันนี้ โปรเจกต์
โปรเจกต์
วันหนึ่งของเราอันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยไง
ตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ตอนเช้ายันตอนเย็นเลยก็ได้
เข้าห้องน้ำ
<laughs> ห้องน้ำอีกแล้วเหรอ เราไปอะไรกับห้องน้ำปะ
ชอบเข้าไม่ใช่เหรอ
เออ
Celebrate that moment, 'cause it might not come again. You're in control and it doesn't feel like anything else I've ever known. Can't let it pass me by, 'cause it makes me feel alive.
ปะถือกล้องหน่อยมิก ทำไมมึงนั่งอย่างนี้
ก็มึงบอกให้กูนั่ง
เออ เออ เออไปไป สวัสดีครับผู้ชม มาอยู่กันเลยแล้ว ช่องเดิมวันนี้เราจะทำอะไรกันทำ vlog หนึ่งวัน ของพวกผมนะ ซึ่ง ก็มันเวลาว่างมันไม่ค่อยมีถ่ายหรอก ส่วนมากจะแบบเขาจะทำงานกันใช่ไหม เพราะว่าแบบทำงานเคลียร์งานค้างอะไรประมาณนี้แบบงานค้างมันแบบ ประมาณไหนวะมิกมันปุ๊บ <laughs> แต่แบบก็อยากถ่ายคลิปนะแบบคลิปโปรเจกต์ไว้หลายโปรเจกต์มากเลยนะโปรเจกต์แบบ ไปถ่ายนอกสถานที่ทำไปถ่ายสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้อยากถ่ายหลายที่มากแต่คือแบบ มันติดอะเรื่องที่แบบบางเรื่องเลยแบบเราต้องทำอะ แบบเช่นอะไรว่าทำงานนะรายงาน แล้วก็ ไอ้วะเรื่องแบบ จัดการอารมณ์ตัวเองด้วยช่วงนี้มันแบบมีเรื่องอะไรมาหลายอย่างเนาะ ส่วนผมก็ต่อที่นี่แหละมันต่อที่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก ต่อที่อื่นไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่มีที่อื่นต่อแล้วใช่ไหมมึงไปต่อที่ไหน
ที่นี่แหละ
ทำไมต่อที่นี่อ่ะ
อืมความรู้ก็ได้แค่นี้
ขอรู้ก็ได้แค่นี้ ก็นั่นแหละท่านผู้ชม ก็ กดไลค์กด subscribe ผมด้วย เพราะช่วงนี้มัน ก็ผมก็ยังจะอยู่แบบมีใครอยู่บ้างในช่องเราก็ อีคิวก็จะไปเทคนิคเนาะ ไอ ถือกล้องก็บีมคนถือกล้องก็ไปเทคนิคแล้วมึงก็ถือกล้องแทนมัน ส่วน <coughs> มาเราพูดถึงห้องสามมากดีกว่าก็ เพื่อนเราอีกคนนึงก็ไอพิมพ์ก็มาถ่ายได้เพราะมันอยู่โรงเรียนนี้ ไออาร์มมาไปที่นี่นี่ ก็ ให้มัน ถ้าถ่ายได้มีงานอะไรอีกก็เดี๋ยวให้มาแจมเข้ากล่อง
จบมันถ่ายรูป
จบปัดฉิมเดี๋ยวเราจะมีรูป insert สวยๆกูอยากทำนะเว้ยแบบโปรเจกต์ insert สวยๆแบบตัดไปฟุบฟุบฟุบประมาณนั้นกูอยากตัดประมาณนั้นนะเว้ย เปิดบ้านไม่มี เขาบอกว่าจะมีวันที่1 มีนาเนี่ยแต่อันนี้มันไม่มี เพราะสถานการณ์โควิดด้วยช่วงนี้โควิดมันแรงจริงแบบ แถวบ้านพวกเราติดแบบ
เมืองเก่าติด
ขนาดติดแล้วก็ยังไปเที่ยวเลย ป่ะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนวิทยาศาสตร์กัน <coughs> โกโก้ ใช่ไหมบิม
ครับผม
มิก สวัสดี YouTube ดิ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย สวัสดีกูจะตีมัน <laughs> สวัสดีดีดีสวัสดีดี
สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีแบบไม่เจ็บใจอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็จะเดินไปเรียนวิทยาศาสตร์แล้วนะ ห้องวิทย์ก็นู่น ซูม นั่นแหละ บิมไม่ต้องซูมนะเดี๋ยวเราซูมเอง ไอ้ก็จะโอเคนะตัดขึ้นไปบนห้องเลย กินข้าวกันนะทุกคนก็ เขาเดินไปหมดแล้วผมเก็บ ห้องอยู่ ที่ยกเก้าอี้
เด็กดีครับ
ขี้โม้ แดกข้าวแดกข้าวโอเค คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเพื่อนเราก็ มึงเขารีบไปไหนกันวะเขารีบไปไหนกัน
กูว่ากระเพาะเขาอักเสบไอ้เหี้ย
เหี้ยว่าเสพ
ต้องการแดกข้าว
หิวข้าวโอเคนั้นเดี๋ยว กินข้าวกัน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราจะมาเรียนนาฏศิลป์กัน ทุกคนดูนะครับผมจะทำอะไรให้ดู แบบ ไหน ผมอยากรู้วิธีเล่นของคุณนะครับต้องทำยังไง
อะไรวะสาม
สาม
ไม่บอกครับ ความลับ
โคตรเดียดเลย
ไปเขาตามมึงอะ
ตามมือตามมือตามมือแล้ว
อูโน่
นี่อูโนอูโนแล้ว
ดูกูเก่งมาก
ใช่ไหมท็อปไปดีไหมดีไหม
บอกแล้วมี
ตอนนี้คุณอ่านเกมขาดเลยใช่ไหมครับ
โคตร
ขาดยา
ขาดเธอไม่ได้
Ooh yeah. Ooh yeah, yeah. Alright. Ooh, and I know it's been done before, but we're gonna do it better. Have 'em asking for more. This might not last, so let it soak in. Let it soak in. If you don't want it to end, then you got to let it begin. Don't think about it, leave it all behind. Tonight the grass is greener on your side.